มีรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนแน่นอนค่ะ กรุงไทยแอกซ่าเปิดรับสมัครตัวแทนประกันชีวิตแบบ full time นะคะ มีการันตีรายได้ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ขั้นต่ำเลยได้ สองหมื่น บาท แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามาแล้วตั้งใจจริงจังนะคะ กล้าการันตีได้เลยค่ะว่ามีรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนแน่นอน มากกว่านั้นนะคะ ท่านก็ยังจะมีเงินสนับสนุนในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่าสามารถทำคุณวุฒิได้นะคะ มีเงินสนับสนุนรออยู่อีก หกหมื่น บาทนะคะ รอจ่ายให้สำหรับท่านที่ทำคุณสมบัติได้ผ่านนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย อยากให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาดูนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการพิเศษที่กรุงไทยแอกซ่าจัดขึ้นมาสำหรับปีนี้เลยนะคะ เอ่อ รอบแรกผ่านไปแล้ว ปรากฏว่าผลตอบรับคือดีมากและทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ประสบความสำเร็จทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยจะบอกว่า achieve ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกท่าน
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นอกจากการันตีรายได้ตรงนี้แล้วนะคะ ผลตอบแทนของ อ่า กรุงไทยแอกซ่านะคะ ยังจะมีค่าคอมมิชชั่นให้เราด้วยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีโบนัสไตรมาสนะคะ ปีหนึ่งก็มี สี่ ครั้ง เมื่อเรารับโบนัสไตรมาสแล้วนะคะ ยังจะเอาโบนัสไตรมาสเนี่ยมาคำนวณให้จ่ายเป็นโบนัสรายปีให้เราอีกนะคะ นั่นหมายความว่า หนึ่ง ปีเราได้โบนัสสูงถึง ห้า ครั้งด้วยกันนะคะ ยังไม่รวมค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ยังจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศแบบฟรีๆกันด้วยนะคะ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตัวแทนทุกท่านก็จะมีสวัสดิการให้สูงสุดที่ประกันชีวิต หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ จะมีค่าห้องค่ารักษาพยาบาลให้นะคะ ยังจะมีโบนัสพิเศษนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับแคมเปญของแต่ละเดือนนั้นๆด้วยนะคะ มีโบนัสมีเงินรางวัลพิเศษให้ มีของขวัญอะไรอย่างเงี้ยต่างๆให้นะคะ ดีที่สุดยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คือเป็นอาชีพที่อิสระที่เราสามารถจะตั้งเป้าหมายของเราได้เองเลยนะคะ ว่าเราต้องการเกษียณอายุที่ อายุเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเข้ามาเร็วนะคะ น้องๆนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่หรือว่ากำลังจะจบเนี่ย ยิ่งเริ่มต้นเร็วนะคะ บอกได้เลยว่ายอมเหนื่อยภายใน สาม ปีนี้นะคะ ทำงานแค่ สาม ปีอะค่ะนะคะ เราสามารถเกษียณอายุตัวเองได้ หลังจากนั้นก็จะได้รับ passive income ไปยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องเชื่อนะคะ ต้องเข้ามาลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้นะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่หรือกำลังจะจบภายในปีนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะ ก็สามารถทำงานนี้ได้ ที่พูดแบบนี้เพราะเนื่องจากว่าในโครงการพิเศษของกรุงไทยแอกซ่าตัวนี้ค่ะ เราจะมีโค้ชนะคะ ที่เป็นมืออาชีพมากๆนะคะ มาแนะนำวิธีการทำงานแล้วก็สอนทุก detail นะคะ สอนรายละเอียดตั้งแต่วิธีการทำงานนะคะ จนจากที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนนะคะ จนเรากลายเป็นตัวแทนมืออาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ไม่ว่าจะขายให้ใครขายยังไงทำยากไหม แล้วได้จริงไหม แล้วจะยังไงต่อทุกคำถามมีคำตอบให้ทั้งหมด สำหรับท่านใดที่ สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยรายละเอียดกันได้กับดาด้านะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ และนะคะติดตามดาด้าได้ที่เพจนะคะ ดาด้ากรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะคะ สำหรับท่านที่ มีอาชีพประจำอยู่แล้วนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าจะทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถสมัครได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าสมัครมาในนามของพาร์ทไทม์นะคะ ท่านทำคู่กับอาชีพที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบันได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาสำนักงานนะคะ หรือว่าเข้ามาพบปะพูดคุยกันได้ แล้วแต่ความสะดวกของท่านเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อยากส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอานะคะ สามารถแชร์ไปได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ดาด้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ